เมื่อได้เยื่อสาที่ผ่านการทุบแล้ว ช่างจะนำตะแกรงรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวางลงในอ่างน้ำโดยให้ขอบตะแกรงอยู่ระดับผิวน้ำ ต่อจากนั้นจึงนำเยื่อสาปริมาณตามความหนาของกระดาษที่ต้องการมาใส่ในตะแกรง แล้วใช้มือแตะและกวนเพื่อให้เยื่อได้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งถือเป็นเคล็ดลับสำคัญในการควบคุมคุณภาพความหนาบางของกระดาษสา และเมื่อใช้งานหลายๆ ครั้ง ก็จะนำตะแกรงมาล้างเอาเศษเยื่อที่ติดค้างออก เพื่อให้ผิวตะแกรงสะอาด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน